อาจารย์ครับ
อ่าสวัสดี
ผมก็ฝึกปฏิบัติตามที่ท่านอาจารย์สอนมาต่อเนื่องครับแล้วก็ วันนี้ครับตอนเลิกเรียนครับด้วยความที่ว่าโรงเรียนผมมันอยู่ติดกับมสวครับแล้วก็ ที่มสวจะมีเป็นองค์พระครับเป็นพระพุทธรูปอยู่ในศาลาเล็กๆครับ วันนี้ก็เลยเดินไปที่ศาลานั้นแล้วก็ไปสวดมนต์ปรากฏว่าผมไปเจอกับ เอ่อเหมือนเป็นผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งครับอาจารย์แล้วก็ เอ่อเขาก็แนะนำให้ผมเอ่อ เหมือนไม่เขาก็บอกถามว่ามาทำอะไรผมก็เลยบอกอ๋อมาบอกกราบพระครับท่านอาจารย์แล้วเขาก็เลยบอกต่อว่าโอ้เนี่ยเนาะมันต้องสาธยายธรรมมันต้องอานาปานสติแล้วเขาก็พูดต่อว่าให้ทำโอม อะไรของเขาไม่รู้ครับท่านอาจารย์แต่ว่า เอ่อผมก็ขอบคุณเขาที่เขาแนะนำแต่ก็มันจะผิดไหมครับถ้าผมไม่ได้แบบสนใจที่เขาสอนเพราะว่ายึดมั่นมีครูบาอาจารย์ที่ยึดมั่นอยู่แล้วครับท่านอาจารย์
อ๋อไม่ไม่ผิดหรอกแต่เขาน่ะผิด <laughs> เขาน่ะผิด เราไม่ผิดเรามาถูกทางแล้วนะ สังเกตดูเดี๋ยวพอเรามาถูกทางเนี่ย เราไปเจอคนนั้นคนนี้เวลาพูดธรรมะเนี่ย ใจเราจะไม่รับ ใจมันจะโต้แย้งมาว่ามันไม่ใช่นะ อย่างคำภาวนาที่เขาบอกเมื่อกี้มันก็ มันก็ เป็นคำบริกรรมอย่างหนึ่งนะเป็นคำบริกรรมหนึ่ง ซึ่ง ในศาสนาฮินดูก็จะใช้คำว่าโอมนะเพราะรวม รวมเทพเจ้า ที่เขานับถือมา ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกเพียงแต่ว่า จุดมุ่งหมายของการภาวนาเนี่ยจะไม่เหมือนกับทาง ทางทางเราทางเราเนี่ยเป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์เน้นสติแต่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็ทำให้จิตมีกำลัง ทำให้จิต รวมขึ้นมาเป็นสมาธิได้อะไรได้นะ มันก็ได้ระดับหนึ่งนะ เต็มที่เขาก็ไปเกิดเป็นพรหม แต่ไปนิพพานไม่ได้ นะเพราะว่าไม่ใช่มรรค นะลูกนะเข้าใจนะ
ครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์เอ่อคือผมฟังมาหลายรอบแล้วแล้วก็สับสนว่าสรุปก็คือ
โอเค
การที่เวลาเราใช้คำบริกรรมเนี่ยมันจะทำให้เราไปเหมือนแบบว่า ติดอยู่กับคำบริกรรมครับหรือยังไง
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ให้วางคำบริกรรม ให้วางคำบริกรรมนะ วางคำบริกรรมให้เอาสติอย่างเดียว เอาสติอย่างเดียว อย่างที่หลวง หลวงปู่แหวนเนี่ยอันนี้บอกไปหลายครั้งแล้วหลวงปู่แหวนสอนท่านเจ้าคุณพุทธหลวงพ่อพุธ ฐานุโยว่าท่านเจ้าคุณไม่ต้องไปไขว่คว้าอะไรมากนะสติตัวเดียว สติตัวเดียวนะทีนี้สติกับคำบริกรรมเนี่ยมันคนละอย่างกัน คำบริกรรมก็คือโอมเมื่อกี้นะ หรือพุทโธนี่ก็เป็นคำบริกรรมนะ คำบริกรรมแต่บริกรรมแล้วจิตสงบ เราก็สามารถที่จะพลิกมาเปลี่ยนเป็นพิจารณากายสุดท้ายก็ต้องมาเดิน เดินสติ มันถึงจะไปได้ มันเป็นเอโกมัคโคสติปัฏฐานสี่อ่ะ แต่คำบริกรรมไม่ใช่สติ ไม่ใช่สติปัฏฐานสี่ถ้าเราไปดูในสติปัฏฐานสี่ ที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยจะไม่มีคำบริกรรมเลยไม่มีเลยนะ อย่างวันนี้เราก็เจอคนสนใจธรรมะคนหนึ่ง ก็ถามว่าบางครูบาอาจารย์ท่านสอนบอกว่าสมถะต้องเต็มก่อนถึงจะเดินวิปัสสนาได้ บอกบอกไม่ใช่ สติเนี่ยมันเป็นถ้าพูดอีกในหนึ่งสติเนี่ยมันเป็นทั้งสมถะวิปัสสนา นะแต่จริงๆสติมันเป็นวิปัสสนา ไม่จำเป็นจะต้องไปเดินสมถะให้เต็มเมื่อไหร่จะเต็มอ่ะบางทีก็ตายก่อน ตายก่อนที่จะเต็ม แล้วแล้วรู้ยังไงว่าสมถะเต็มรู้ได้ไง รู้ไม่ได้หรอก ดังนั้นเนี่ย เอโกมะโคสติทางเดียวนะ เท่านั้นถึงจะไปได้ แต่ถ้าจะไปเอาแค่ความสงบอันนั้นก็ก็ไม่ผิดอะไรแต่อย่างใด นะ ต้องเลิกสับสนแล้วว่าคำบริกรรมเราไม่เอานะ คำบริกรรมไม่เอาบวชไปก็จะสอนแบบนี้แหละ ว่าคำบริกรรมเราไม่เอานะ ให้เอาสติปัฏฐานสี่อย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณากาย การรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะการรู้ต่อทันอารมณ์เนี่ย เอาแค่นี้ นะ
ท่านอาจารย์แล้วถ้าอย่างเวลาที่แบบจิตเราเอ่อความเรามีความคิดหรือว่ามันฟุ้งซ่านมากๆเนี่ยครับคำบริกรรมใช้ได้เพื่อเอนให้มันสงบก่อนไหมครับหรือว่า แบบดูลมหายใจเพื่อเอาสติเลยไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปสนใจคำบริกรรมเอาลมหายใจเอาสติเลยนะเอาสติไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะเกิดความเคยชิน คำว่าฌานเนี่ยเนี่ยสอนไปเยอะมันก็คือความชินต่อไปพอเรามีอารมณ์กระทบจิตก็จะวิ่งไปที่คำบริกรรม มันคำบริกรรมเนี่ย มันเหมือนยายาแก้ปวดเท่านั้นเอง ยาแก้ปวด พอยาแก้ปวดหมดฤทธิ์ ก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม กลับมาทุกข์เหมือนเดิม นะ นั้น เอาสติเลยพอพอมีพอมีทุกข์มีอารมณ์เนี่ยจิตมันอยู่กับสติจะดีที่สุดเพราะว่าจะทำให้เราแยกจิตออกจากทุกข์ออกจากอารมณ์ได้คราวนี้ก็จะเกิดปัญญาเกิดญาณทัศนะขึ้นมาต่อไปเมื่อทุกข์เกิดเนี่ยมันก็จะทำอะไรจิตไม่ได้จิตมันก็จะสงบเห็นไหม จะเรียกว่าสมถะตรงนี้ก็ได้ ขณะเดียวกันก็มีปัญญาเกิดขึ้นว่าอ๋อทุกข์ที่เกิดอารมณ์ที่เกิดไม่ใช่เราของเรา เนี่ยก็เรียกว่าวิปัสสนา เห็นไตรลักษณ์ตรงนั้นนะ ถ้าเรา เอาแต่คำบริกรรมเนี่ยขับรถอยู่ระวัง มีอะไรตกใจขึ้นมาจิตหนีไปอยู่คำบริกรรมจิตรวมลงไปก็จะเกิดอุบัติเหตุตายได้นะ อันตรายนะอันตรายแต่เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันนะเพราะว่าเราเราสอนแบบนี้กันมาเยอะมากนะฮะ สอนมาเยอะ ทิ้งคำบริกรรมเสียนะทิ้งคำบริกรรม แต่ถ้าใครบริกรรมแล้วจิตสงบตอนนี้ก็ก็อย่าเสียก็อย่าให้เสียโอกาสก็เอาความสงบตรงนั้นมาพิจารณากาย นะพระสายหลวงปู่มั่นท่านจะสอนคำบริกรรมก่อนเพื่อจิตสงบพอจิตสงบก็พิจารณากายแต่ความจริงแล้วเนี่ยไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เจริญสติไปได้เลย นะเจริญสติไปได้เลย สมัยพุทธกาลพระเจ้าไม่ได้สอนแล้วว่าอาจงไปบริกรรมก่อน เห็นไหมท่านก็สอนสติเลยสอนเวทานุปัสสนาสติปัฏฐานเลย สอนพิจารณากายเลยนะ ไปอ่านพระไตรปิฎก พระเจ้าไม่เคยสอนว่าไปบริกรรมให้จิตสงบก่อนเราถึงจะพิจารณากายไม่เคยสอน นะนโมนะอ่า อ่านหนังสือเยอะๆหนังสือในเขียนได้หมดแล้วเรื่องแบบนี้ <laughs> นะต่อไปคำบริกรรมคำบริกรรมไม่ต้องแล้วถ้าจะเอาความก้าวหน้านะในทางธรรม ก็ต้องทิ้งคำบริกรรม
ครับท่านอาจารย์ได้
เอาสติอย่างเดียวไม่ต้องสับสนแล้วต่อไปเนี่ยนะเลิกสับสนได้แล้วเราเราต้องเด็ดขาดแล้วนะ ต้องเด็ดขาด <laughs> ถ้าจะเอาความก้าวหน้าทางธรรมต้องเด็ดขาดนะ ถ้าจะเอาโสดาบันต้องเด็ดขาดแล้ว คำบริกรรมไม่สามารถทำให้เราถึงโสดาบันได้ บางคนบริกรรมเสร็จแล้วจิตรวมลงไปสงบก็นึกว่าบรรลุธรรมจริงๆแล้วไม่ใช่ มันเป็นความสงบแบบมิจฉาสมาธิ เป็นความสงบแบบมิจฉาสมาธิเป็นความสงบที่ทำให้เราโง่อยู่เหมือนเดิม เห็นไหม พระเยอะแยะไปที่บริกรรมความสงบแล้วเป็นไงบ้าง พอเจอสีกาสวยๆเท่านั้นน่ะ <laughs> สึกไปกี่คนแล้วนะช่วยได้ไหมคำบริกรรม แต่ถ้าพิจารณากายเนี่ยเห็นกายตามความเป็นจริง อย่างเงี้ย จิตก็จะมีเกราะ สติเตสังนิวรณังสติเป็นเครื่องกลางกั้นอารมณ์เนี่ยนะ ก็จะมีเกราะ มีเกราะ นะน้องนโมนะให้เด็ดขาดนะ ไม่เอาคำบริกรรมนะ เจริญสติอย่างเดียวนะแล้วก็อ่านหนังสือ ที่ที่ถ้าไม่มีก็ขอขอขอทีมงานเดี๋ยวส่งไปให้ นะ
ครับขอบคุณท่านอาจารย์
สาธุนะเออสาธุ